สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง The Ozone Adventure กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับทริปนี้ เราจะไปเที่ยวน่านกันนะครับ หลังจากที่เราออกจากระยองมาตอน2 ทุ่ม ตอนนี้เราอยู่พิษณุโลกแล้วนะครับ ใกล้จะเข้าจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะครับ ก็เราจะไปดูกันว่า จังหวัดน่านนะครับ จะมีบรรยากาศเป็นยังไง มีหมอกเยอะแค่ไหน ก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราได้เดินทางมาถึงเมืองน่านแล้วนะครับ เป็นตัวเมืองเลย ก็ทางด้านนั้นก็จะเป็นวัดภูมินทร์นะครับ เป็นวัดที่ดังๆนะครับ ใช่ มันดังครับเพราะฮิตกัน ก็คือเรามาเมืองน่านนะครับ เราก็ต้องกินข้าวซอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลย ซึ่งวันนี้เราอาจไม่ได้เข้าวัดนะครับ เพราะว่าเราจะรีบไปบ่อเกลือกันนะครับ ก็ไปกันเลยครับ นี่ก็แวะมากินข้าวซอยกันก่อนนะครับ เราจะมาแวะถ่ายรูปณโค้ง I love กันนะครับ สวยมากเลยนะครับ วิวด้านข้าง ส่วนวิวตรงข้ามนะครับ ด้านหลังของตากล้องนะครับ ก็มีหมอกเยอะมากเลยนะครับ ก็ไปชมหมอกกันเลยนะครับ ที่นี่นะครับคือถนนหมายเลข3นะครับโอ้สวยมากๆเลยคนเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ไปชมเลยครับ มาชมวิวสวยๆนะกิ่มม่วงฮิวแบบวิว 360 องศากันครับ นะครับ คือวิวระหว่างทางไปบ่อเกลือและสปันนะครับ สวยมากเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบ่อเกลือเหนือแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราได้พักอยู่ที่รีสอร์ทเจียงโดวากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปพาไปชมห้องนะครับ ก็ผมจะบอกอะไรก่อน ก็คือรีสอร์ทเจียงโดวาเนี่ยบ้านเนี่ยอยู่ติดน้ำเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ วันนี้นะครับ น้ำก็จะส้มหน่อยนะครับ สามารถออกไปนั่งเล่นตรงนั้นได้เลยนะครับ น้ำก็แรงน่าเล่น ถึงจะส้มแต่ยังไงผมก็ต้องลงไปเล่นอยู่ดีนะครับ มา เดี๋ยวผมจะไป ในห้องนะครับ นี่ครับ ในห้องก็ สวยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นะครับ มีไฟ มีเตียงนอนพร้อมเลยนะครับ มีแบบกาน้ำร้อน กาแฟ โอวัลตินอะไรให้พร้อมเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เมื่อคืนหลับสบายมาก วันนี้วิวสวยมากเลยนะครับ หมอกเยอะมาก วันนี้เราคงได้เล่นน้ำกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปชมวิวนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น จุดชมวิวนาขั้นบันไดนะครับ มีรีสอร์ทใกล้ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม นาขั้นบันไดกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ นาขั้นบันไดสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เราอยู่ที่บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขานะครับ หนึ่งเดียวในโลกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปชมกัน ด้านใน ตรงนี้คือบ่อเกลือโบราณนะครับ ที่เขาใช้ผลิตเกลือในสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับ นี่ก็เป็นบ่อต้มเกลือนะครับ ที่เอาน้ำมาทำเป็นเกลือ ผลิตภัณฑ์ที่ทำได้จากเกลือ ตอนนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงสปันแล้ว แล้วคืนนี้เราก็จะนอนที่นี่กันนะครับ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปชมวิวบน วัดตรงนู้นนะครับ แต่วันนี้ชมวิวรอบๆก่อนนะครับ สวยจริงๆครับ ชมวิวกันเลย นี่ก็คือจุดชมวิวของวัดสปันนะครับ ก็ด้านล่างก็เป็น นาขั้นบันไดนะครับ และตรงนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์ ด้วยนะครับ ก็สามารถมากางเต็นท์กันได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวนะครับ คืนนี้เรานอนที่นี่กันนะครับสปันคีรีแคมป์นะครับ เรานอนอยู่ห้องสาวนะครับ ห้องกลางนี่เลย ครับสวยสวยมากเลยนะครับนี่คือที่นอนเรานะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่2นะสปันนะครับ หมอกเยอะมากเลยนะครับ บรรยากาศเย็นมากเลย ก็เดี๋ยวเราให้ดูหมอกกันกันนะครับ โอ้ สวยมากเลยครับ
Hear the night storm young. Feel my soul wrap the fear. Through the dust into archland.
วันนี้นะครับเราอยู่ที่จุดชมวิว 1715 นะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดอยภูคานะครับ เพราะที่นี่เย็นมากเลยนะครับแบบเหมือนอยู่ท่ามกลางหมอกนะแบบมองอะไรไม่เห็นเลยครับ ก็ไปชมหมอกกันเลยครับ รถมาเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับทริปการมาเที่ยวน่านบ่อเกลือสปัน ก็คืนแรกนะครับ เราก็ได้ พักกันที่ บ่อเกลือเหนือเจียงโดวานะครับ ก็อยู่ติดน้ำเลยนะครับ อยู่ริมน้ำเลย ก็สามารถลงไปเล่นน้ำกันได้นะครับ ส่วนคืนที่สองเรานอนที่สปันคีรีแคมป์ผมบอกเลยว่าที่เนี่ยสวยมาก มีภูเขาสวยๆเยอะ แถมมีหมอกเยอะอีกด้วยนะครับ อยู่กลางทุ่งนาเลย ก็ เราก็ได้ไปเช็คอินที่ต่างๆ เช่นบ่อเกลือโบราณ ถนนหมายเลข 3 แล้วก็จุดชมวิว 1715 นะครับ ระหว่างทางก็สวยทุกที่เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ให้กับช่อง The Ozone Adventure ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ